ทาง market ไม่มีนะ
อย่าเพิ่งจี๊ดใจเย็นจี๊ดใจเย็นจี๊ด
ไม่มี ดูขวาซ้ายเห็นแล้ว
จี๊ดใจเย็นจี๊ด
ด้านซ้ายมากัน
พี่เมื่อกี้เมื่อกี้คุณก็น่าจะรู้ว่าผมเป็นยังไงเมื่อกี้เนี่ย
มาแล้วมาขวาขวาขวา
อ๋อตัวฮันดีกว่าเออต้องตีก่อน
ข้ามบอดตัวอ้วนก่อน
อ่าเดี๋ยวก็คุมอยู่เนี่ย
ไอ้นั่นไอ้นั่นจะบอดอ้วน
อ๋อ
เอาตัว
ตัวหันเลย
เฮ้ย
ท่าทำท่า
เปลี่ยนเปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัวขวาขวาขวามา
โอ้ย
ขวาเอาเอาพร้อมกัน
อย่าปาระบามาอย่างงี้พร้อมกันอย่างนี้ดิ เออ
มีมาไหม เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะบอกไปที่
เรียบร้อยตรงนู้นแตกพ่าย
เอฟ บี ไอ open the door แล้ว
อ้วน
เขาจะ
ไปละ
เกือบไปแล้ว
เมื่อกี้
เอาล่ะตรงในซีทีอาจจะมีผีสักคนหนึ่งก็ได้นะ ใช่
แล้วตรงนี้ตรงกอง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  ตรงกอง หน้าประตูเลยหน้าประตู
ยังไงดีเจนนี่ไม่นี่ยังไงดี
โดนแล้วหนึ่งคนไปแล้วหนึ่งคน
ไม่ห้าวจังฮะฮะไม่ห้าวจัง ฮะไม่ห้าวจังฮะ
ลาก่อนครับ
เดี๋ยวไปตาย
โอ้โอเครู้แล้วทำไม
โดนหมดโดนหมดได้
โดนลาวาไม่หนืดเลย
วิ่งสิครับหนีครับ
ขึ้นไปถึงเอาเป๊กกระโดดไม่ได้ไปแล้ว
เป็นตายเป็นไรบ้าง อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้โดนบอดไล่มัน โอ้เรียบร้อย
ไม่ได้หายผมก็แค่
ดูเองของคนทั้งหมด
ไม่มีอะไร เอาล่ะเหลือสองคนเลยนะไม่รอดหรอกไอ้ตรงนั้น
สองคนแต่เราเดียวเดี๋ยวตรงนี้เอาเลย
นากาสองเลยนะ ก็มาดิ
โดนไอ้ตัวนี้มันตีไง
ตีตีตีถือมันถือ
มาตีข้าว
เปลี่ยนปืนเล่น
นะ
แย่จริง
ดูไอ้ตัวตอนนั้นไอ้ตัวที่มันติดสตริกนะ
เอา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 อีกยังอีกเอาเอาเอา
อยู่เลยที่ยังไม่จุดจุดเกิดได้จุดจุดเกิด
เฮ้ยนี่นี่ ซีทีมีใครไหมครับ
ทุกคน
อีไปแต่ไกลเลย
มีทุกคนอ่ะไม่ได้
เอ้ย
โดนบอลไปแล้วหนึ่งคน
โอ้โห
โอ้เดี๋ยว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 
อุ้ยไม่ไม่รอดแน่นอนสามคน
ว่าเมื่อกี้เจียเปลี่ยน
มาก่อน
เราคนเดียวคนเดียวแล้ว
ดูดเลือด
แล้วตายตายแน่นอน
ตายแน่หนุ่มเออ
เรียบร้อย เห็นศพอยู่ศพอยู่เห็นศพอยู่
เอามาทำไมเนี่ยส่วนลดราคา
เฮ้ยพี่ไปลดราคาตั้งตั้งยี่สิบสามสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะเฮ้ยของดี
ลามันเยอะมาก
โอ้โหตรงนี้อะไรวะเนี่ย
โอ้ยบนหัวบนหัวบนหัว หลังหลังหลังพี่หลัง
โอ้ย แค่อะไรเนี่ย คือ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ป่าไม่ตีเลย
จ้า
ตีห้าสิบ
นี่กันหน่อย มาเต็มเลยมาเต็มเลยมาเต็มเลย
ซีคาถาไปที่
นี่ก่อนไปตี้เห็นตัวนี้ไหม เห็นตัวนี้ไหม
โอ้ยเกือบด้านนั้นเกือบด้านนั้น
อาจจะอาจจะ
เฮ้ยห้องน้ำห้องน้ำมัน
กู
โดนลุมมาโดนลุม
ดัน
เราต้อง
ใครเป็นผี
ตีเลย
เป็นคนแอบมันอยู่ตรงนี้ไง
โว้ย
เออเราติดหกเลยทุกคน กูโดนไปหนึ่งคนกูโดนไปหนึ่งคนนะหนึ่งคน
แจกดีวายให้ครับกระบอกหนึ่ง
มีคนเดินมีบอทเกิดใกล้
ว่าละ
เฮ้ยหลัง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 
อะไรเนี่ย
ๆมันมันเกิดเองมันใกล้ๆไงบอทมันเกิด
ปอมเชียมาก
บอทมันเกิดเฉยเลย
ไอ้บ้าเอ้ยเอ้ยออกอีกแล้วเหรอ
หลังหลังเข้าหลังเข้า
มันยิงเกิด
ใส่พี่เหรอ
บัตเตอร์บัตเตอร์
แนว
ใช่
นี่
โอ้ยบอล โอ้ระวัง ระวัง
ว่าเมื่อกี้เจียไปแล้ว
มีเต้เลือดผมจะหมดแล้ว
แกก็เพิ่มเลือดสิวะ
ไปไปมาไปมาไปมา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 
ซ้ายมีซ้ายมี
เป็นกระพายไม่ใช่เหรอ
ผมไม่มีปืนดูดเลือดไม่ได้ซื้อมา ดูดจ๊อบจ๊อบเหมือนวันละ
มากันเต็มแล้วไปมา
เฮ้ยโอ้ย
กัดแขนด้วยอ่ะเจรออ่ะ
อ๋อกัดแขนแล้วก็
กัดแขน
ไปไปไปมา
ปาสมอง
ตายมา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 
โอ้ย ซ้ายมันน่ะยังไม่มีหรอมั้งเพิ่มเอ้ย
ขวา
ไม่ซ้ายอะ
ข้ามมีข้ามมีข้ามมี
ขวามันโผล่เลย ขวามันโผล่เลยมันโผล่เลย
อุ้ยอุ้ยไอ้เหี้ย
ลายถ่าย
เฮ้ยหลังหลังหลัง
เอ้าตอนแรกนึกว่ากลางปีกแล้วไม่ได้กลางปีกแล้วเปิดหัว เอาจิ๊บ
อุ้ยรอด
괜찮아. 괜찮아요.
หนักเต็ม
นี่ไม่เจอผมมีปืนมาให้นี่นี่เต็มเลยเนี่ย
ใช้ได้
ใช่เลยตี
เฮ้ยข้ามข้าม
ดี
กะจะแก้กันหน่อยแก้ก็ผีมา
เกิดเต็มเต็มหน้าเลย
เอ้ย
เต็มหลังเลยบอดโดนบอดเข้าไป โดนบอดสวนข้างหลังไงบอดตัดหน้าเลย กระเจิญบอดตัดหน้าเลย
ใจเย็น มาทางนี้เลย
ตรงนั้น
เต็มแบบบอดเต็มหลังมาดี
โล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 อ่ะใครเอาใครหลุมดำด้วยอ่ะชิบหายแล้วกู
เอฟหนึ่งก่อน
เอฟหนึ่งชา
ไม่ได้แล้วเล่นไม่ได้แล้วต้องเกณฑ์
เหลือสี่คนเหลืออยู่ตรงนี้สี่คนตรงนี้เลย
เฮ้ยมีคนหนีว่ะเฮ้ยมีคนหนีทับ
โน่
มีคนหนีทับ
ตายไม่หรอกโน่
หนีทับหนีทับ
มันหนีมันหนี
มองไม่
มีคนตายหนึ่ง
มันเข้าบ้าน
คนที่ไหน
มันเข้าบ้าน
พูด
เดี๋ยวหาอยู่
มองไม่กี่
ไปแล้ว
เลย
ไปอยู่แล้ว
เข้าแล้วเข้าแล้ว
อย่ามาใกล้ฉันอย่ามาใกล้ฉัน
ชีส
แรกแรก
จะหนีไปไหนกันเล่า
เรียบร้อย
เฮ้ยควัน
อีเพิ่ง เพิ่งไปก่อน
ไม่ได้ห้ามเล่น
ก็ก็ไม่ได้ว่าอะไรนี่
เขา
เอาวันนี้
อ้าว
อะไรอะ
เฮ้ยเซเซล
เกิดมากูตายเลยเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวหน่อย
มีใครอยู่บนตลาดไหมไม่มี
บัตรตายคนใหญ่
อุ้ย อุ้ย
โอ้โหคนใหญ่เลยลาวา
โอ้โหไปดีกว่าไก่ปู
มีคนเกิดใกล้เกิดใกล้ด้วยคนเกิดใกล้
เฮ้ยไม่จะไปไหนกลับมาก่อนแล้วกลับมาก่อนแล้ว
ใกล้ด้วย
นี่
บอดเดี๋ยว
ทางได้ปิดแน่ไปได้
ข้าบอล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 มัน
หัวแตกเลยละกัน
รอซ้อนอยู่รอซ้อนอยู่
คนเนี่ย
ไม่ให้
เรือไปแล้วหนึ่งคน
Where are you Get to the front
อยู่ไหนอะ
อยู่ซีทีกันครับ ข้าวเหมาแมน
ไม่คุณเฉินอะ
รั้วรั้วรั้วไม้
รั้วประตูรั้วประตูกลางเนี่ย
เป็นผีแล้วเป็นผีแล้ว
อ้าว
คนที่คนนะ
ไม่มีคนยืนรอจะเอาอยู่นะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ
ซ้ายซ้ายซ้ายขวาซ้ายซ้ายซ้าย
เอา อะไรวะน่ะ
มีคนขายขับแล้ว
มันมาอะไร